สวัสดีครับ จากช่อง wairaphod pr tv ครับวันนี้ก็พอดีผมสั่งโคโลเซียแบล็คเมจิกกลายครับมาเป็นตะกร้าแบบนี้เลยสวนของเขาที่ขายก็จะอยู่ที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว เป็นแบล็คเมจิกกลายโคโลคาเซียที่เขาวิเคราะห์ว่าจะขึ้นยานนะแบล็คเมจิกกลายนี่คือด่างของเขานี่จะ มีความหลากหลาย เป็นแบบด่างกระจายด่างฮาร์ป คือเขาสามารถ มีลวดลายที่หลากหลายครับ ก็เป็นที่น่าสนใจเนาะผมว่านะนี่ก็สั่งมาเป็น ต้นต้นเขาก็มีหลายไซส์นะเดี๋ยว เราจะมาแกะ แกะกัน โอ้แน่นหนากันนะครับ นี่ก็ส่งมาจากอ่า อำเภออรัญประเทศ จังหวัดจะ จังหวัดสระแก้ว อืมแกะเลย เป็นตะกร้าสองใบ โอ้สุดยอดใหญ่มากเลยนะครับ โอ้ โหแน่นหนามากเลย นี่ก็ติดเลยโอ้เขาสุดยอดนะนะครับ เขาแพ็คมาอย่างดีเลย แบล็คเมจิกกาย อย่างนี้ครับ จนสวยมีเอกลักษณ์เขาล็อก ใต้กระถางด้วยนะเนี่ย ผมจะต้องออกยังไงเนาะแกะตัวนี้เนาะปุ๊บ แต่เราต้องจับไว้ ใช้วิธีนี้ครับนี่ได้แล้วครับน่าจะได้แล้ว โอ้โหล็อกมา ล็อกมาอย่างดีเลยครับ นี่ โอ้สุดยอด Black Magic กาย ตอนนี้เขาเตรียมขึ้นยานนะ แล้วผมจะขยายพันธุ์เขา แน่นหนามาก เขาพิถีพิถันนะครับ พิถีพิถันในการส่งของ ส่วนนี้ให้ไงเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ ไว้ด้านล่างนะครับ แต่ผมยัง ยังไม่เปลี่ยนกระถางนะเพราะว่า <coughs> พอดีสั่งปุ๋ย ปุ๋ยไปยังไม่มาเลย สุดยอด Colocasia Black Magic กลายผมก็จะใส่ รองน้ำไว้นะครับรองน้ำไว้เดี๋ยวถ้ายังไงก็ถ้าผมซื้อกระถางมาใหญ่ๆมาก็ จะเตรียมดินเป็นสูตรของเขาสูตรเตรียมดิน สูตรไอ้สูตร โคโลคาเซียดินของโคโลคาเซียเนาะโดยเฉพาะ พอดีผมสั่งปุ๋ยไปยังไม่ได้ส่งมา การซื้อหรือการ F เนาะการ F ไอ้โคโลคาเซียนะครับก็ ส่วนตัวก็จะอยากจะแนะนำท่านผู้ชมว่า ควรที่จะ สั่งซื้อแบบต้นแบบนี้หรือเป็นข้อไหลหรือหน่อเพราะว่า เขาจะไม่กลายพันธุ์บอนนอกส่วนใหญ่ถ้าถ้าเป็นเมล็ดเมล็ดเขานำเข้าส่วนใหญ่เขาจะกลายพันธุ์นะครับ ที่เห็นเห็นหลาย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 เจ้านะที่สั่งโคโลเซียเป็นเม็ดโคโลคาเซียเป็นเม็ดนะ ถูกจริงครับเราต้องรับความเสี่ยงได้ รับความเสี่ยงในการที่ว่าจะไม่เป็นโคโลเซียที่เราต้องการ เขาว่าจะมีเปอร์เซ็นต์นี่จะมีแค่ประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับถึงที่ว่าเขาจะเหมือนแม่นะเหมือนต้นแม่ ถ้าโคโลคาเซียที่สั่งมาจาก เมืองนอกนะ โคโลคาเซียจากเมืองนอกอย่างตัวนี้ก็ มาจากเมืองนอกเหมือนกัน คือ ไม่แนะนำเลยครับไม่แนะนำให้ สั่งซื้อเป็นเมล็ดมาเพราะ เพราะว่าโอกาสเสี่ยงนี่สูงมากราคาถูกก็จริงครับตัวนี้เป็นต้นแรกของ ที่สวนของผมเลยที่สวนของผมมีตำหนินิดหน่อย ก็ไม่เป็นไรเราเราจะเน้นขยายพันธุ์เป็นหลัก สำหรับช่อง wairaphod pr tv ก็มีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเมื่อทางช่องอัพคลิปเข้ามาใหม่ครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการที่จะสนับสนุนกิจกรรมของช่องนะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ได้ตรงมุมนี้ครับมุมนี้เลย มุมนี้ก็รายได้ส่วนหนึ่งก็จะ นำไปช่วยเหลือสังคมต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ